ดวงนามนขอถวายเซนสวดสายยายพระสูตรพระปริศและมน์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและอาจารย์ระยะบูชาและครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติประดุกได้มีสมาธิจ,จดจ่อในอาาักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเถิดบทกราบพระรัตนตรัยอรหังสมมาสัมพท ขวตาธโมธรรมังนัมาะซานิสุปฏิปันโนภระขวโตสาวกสังโฆสังฆนัมมนิบทบูชาพระไพรีพินาศอรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพุโตคุเนหิทรมาโนธานิปารมีหิสติสติยาวชีวังอหังพุทธังธรรมังสังฆังจารามิสสารนังขตุ เชมิรัตนตยังธรรมมังจารามิสุทินาบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักกวะเรสุอัตราคจันตุเทวตาสัทธมังมุนิราชัสสุนันตุสักขโมขคทังสเคกาเมจรูเปคิริสิขะรัตเตจันติเกวิมาเนธิเบรติสักาเมตารุวนาคาเนเคหวทุไม่เกเตภูมายันตุเทวชลทะวิสเมยักขะขันทพะนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรัตวัจนังาธวโเมสุนันตุธรรมมสวนาการโลอยัมพัทันตาธรรมมสว กาลูอัยมพันันตาธรระสวรรคกาลูอัยมพันันตาบทสวดบุพภาคณมการนโมตะศพภโกโตระโตสมาสัมพุทธะนโมตะศพภโกโตระโตสมาสัมพุทธะนโมตะศพภโกโตระโตสมาสัมพุทธะบทสวดไตรสรนคมนาปารถทางสารนังคจามิธรรมสารนังคจามิสังขังสารนังคจามิทุติยมปีผู้ทางสารนังคจามิทุติยมปีธรรมสารนังคจามิทุติยมปีสังขังสารนังคจามิ ต shaw, Dragon, ัดิยมปีพุทธังสารนังขจามิตัดิยมปีธรรมังสารนังขจามีตัดิยมปีสังคังสารนังขจามีวสุสัจจคุริยคาถานาทิเมสารนังอันยังพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะสทีเมโหตุสัพพธานาทิเมสารนังอันยังธรรมเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะสุทีเมโหตุสัพพธานาทิเมสารนัง สังโฆเมสารนังวรังเอเตนสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทาบวสวดติรัตนปะปันามคาถาพุทธังนะเมรัตนภูตะสารีระจิตังธรรมังนะเมรัตนภูตว,วิสุทธิสารังสังคังนะเมรัตนภูตสุสีละทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนตยวะหังสัมมาสามโมสริตตะวัตถุวิเศษสภูตังอัญโยยานยุตตะคุณักโยขวสัมปะวัตตัง อาสมิตยัมหิปิตเทว,วยธาธิทันเทเอกังวินาตถิตะเรสามะสัมภเวนะโลเกกะทาจิจจิเรนจะปาตุภูตังคัมพีระวะยานวิสยังอติทุสัสสังวินยูหิปันธิตนะชะเนหิวิชัญญะรูปังโลกัมหิเกหิจิกะทะจุปลักกะทะจุปลักพนียังเกสัญจิสุทุวิธิตังคุณกายตายะ นาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตังปีสมมุปปัสตังมนะสีสุทภาปัสสะทานังปุญญถิกานณะมะสมมุตตมะปุณณะภูมังทุกขาปมุตจนะมุขาสารนังคาตานังปูชาระเหสุประมังอภิปูชเนยยงนิพานะสัชิกิรยยิยยุปนิสัยะถังสัมมากิเลสัมลโสธนะสิติยาจา สาทุหิอัฏฐะปุสาเลหุปเสวณียังปาเนหิจาปิสารนังคมาณียเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสารนังขตมหารตินทิวังคณะเนสุมะน,นามาสสะมะสมมนาปูเชมะจาปิสัสะตังสุปัสสันนจิตตาตัทธานุป,ปาริจาริยาสัทธารตาจาบุญเยนะตัฏฐาสุกะเตนะสุขีพระเวมุเตเชนะตัสะสะั สวัสดีโฮตุโยเจทะธรรมวินัยัมหิปมาณภูโตโลกุตระพิสมโยนิยโตสุพภชังตโสปะนิสัะจะยายะอะยมหิปิอะยมปิโฮตุวัตถุตะเยปริจิตโตสุปสาธการโรนมาการสิทธิคาถาโยจากุมาโมหมลาปกโทสามังวัพุทโธสุขโตว,วิมุตโตมารสาะปาสานิ นิณิโมจย,ยันโตปาเปสิเคมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังเสรสานมามิโลกัสนาถจาวินายกกันจา ตันติชะศาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุธรรมูมทัชโยวิยะตัสสะสัตตุทัศเสสิโลกัส,สาวิสุทธิมังคังนินยานิโกธรรมะทรสัตทารีสาตาวะหูสันติกรสุจิโนธรรมังวารันตังเสรสานามามิโมหะปทาลังอุปัสันตหาหังตันเตชะศาเตชยสิทธิ สัพพันตรายาจวินาสเมนตุสัธธรรมเสนาสุขานุโภโยโลกัสสะปาปูปะกิเลสภูเชตาสันโตสัยังสันตินิโยชโกจะสวาขาตะธรมมังวิธิตังกะโรติสังคังวรันตังเสรสามามิพุทธานุพุทธังสมะลีสมะสีละทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพันตรายาจวินาสเมนตุ บทสวดนมโมการอัฏกะคาถา,า,านมโมอรหัตโตสัมมาสัพพุทธสัมพสีโนนมโมอุตมะธรรมศสัสวะคาตัดเซวะเตนิทะนมโมมหาสังคัสาปิวิสุทธสีละทิทฐิโนนมโมโอมาตายารัตสารตนัตยัสสสาธุกังนมโมโอมากาตีตาสาัสสะตัสสาวัตถุตยัสาปินมโมการัมประพาเวนะวิคัชชันตุปัทวา นโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทานโมการรสัตเตชนะวิทิมหิโหมิเตชวาบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมายังพระกวักเกสุวิหาระติกับรัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิภูสังเกนัสติปัจมาเตหิติภูสเตหิสัพเพเหวารหันเตหิทัศหิโลคธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาุนติพระกวันตังทัศนายพิภูสังคันจาอธิโจตจุนัง วาสกายิกานังเทวานังเอตัดเทโณสีอายังโขภะควาสเกสุวิหารติกับวัะจุสมิงมหาวเนมหัตาภิกขุสังเคนัสถิงปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสเพวะอาราหันเตหิทัศสหิโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปนิตาโหติภควันตังทัศนายาทิกุสังคันจายานุนะไมยาิเยนะภควนเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตมาพระขาวโตสันติเกปะเจกขาถาภาเสยามาตี อาทโขตาเทวตาเสยยะถาปีนามาภะระวาปุริโสสัมมชิต hmm. ังวาภาหังภาษาเรยยะภาษาริตังวาภาหังสัมมิเจยยะอวะเมวะสุทธาวเสสุเทเวสูอันตรายตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัทโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเอิมังคาสังอภาสีมหาสมโยปวันสสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหา สมยังข้กิตาเยวะอปราชิตะัสังคันติอัถโคอปราชทวตาภควโตสันติเกอีมังคาถังอภาสีตัดพระพิโคโบสมาคะหังสุจิตตังอัตโนอุจุกะมะกลงสุสารธีวะเนตานิคะเหตวะอินเทียอนิระคันติปันกิตาติอัถโคอัปราชทวตาภควโตสันติเกอีมังคาถังอภาสีเชตวะขีลังเชตวะปริคังอินทขีลังโอหัจามเมชาเตเจรารติสุทาวิมารันจัก เทวตาพักวตสันติเกอีมังคาทังกับพาสีเยเกจิพุทธังสารนังาตาเสนเตคมิสันติอภายภูมิปหายามานุสังเทหังเทวกายังบริปูเรสันติตีอธภูพะควาพิ่กูอามันเตสีเยปุเยนะพิขเวทัสสุโลกะธาตูสุเทวตาสันนิปฏิตาโหติตระหะกตังทัศนายพิคุสังคันจะาเยปิเตพิขเวอเหสูงอติตัมัทฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปีพระควันตานังเอตาปรมาเยวเทวตาสันนิปฏิตาเฮสูง ยะธาปิไมหังเอตระหิอาเจปิเตพิคเวพระวิสันติอนาคตมัตฐานางอรหันตุสัมมาสัมพุทธาเตสัมผิดพระวันตานางเอตัปรมาเยวเทวตาสันนิปฏิตาภวิสันติเสยยะธาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามีพิคเวเทวกายานางนามานิกิตติสามีพิคเวเทวกายานางนามานิเทสิ มีพิ่คเ,เวเทวกายานังนามานิตังสุนาถา,าธุกังมณสิกโรธภพาสิสามีติเอวัมพันเตติโกเตพิขุพักขวะโตปัจัตโสุสพักวะเอตัพะโวจ้า สิโลกามนุกัตสามยยธะภูมิตาทสิตาเยสิตาคิริกัปปรังปีหิตาตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมหังสาวิสัมพุโนโอทาตมัสสาสุทธาวิปัสสนนมลาวิลาพินโยปัญจสตยัตวะวเนกาปิวัทเวตาโตอามันติยิสัทธาสาวะเกสานิเอรเตเทวกายาพิกันารเตวิชานาภิฆโวเตจอาตปะมักระุงสุตตะวะพุทธสัสสานังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสยานัทสานังอภิษ อภเพเกสตตะมัทธุลสหัสังอัถสัตต์ริงสัตตังตเอกสหสานังอมนุสาน,าม,นษณษณมัทธสูงอภเพเกนันตมัทธกุลพิสาสภาพุทธาองหงุตันจัสพังอภีญยาวะยะว่าวกิตวานะจักขุมาต,ตัตโตอมันตยิสัทธาสาวกเกสายเสนรเตเทวกายาพิกันตาเดวิชานาธรรมพิขโมเยโวหังกิตยิสามิคิราหิ โสสัตสหัสานวายกขาภูมากาเป็นวัตถวาอิทิมันตูชุติมันตูวันนวันตูยสัสิโนมุธมานาภิกกรมุภิกขุนังสมิติงวานางฉะสหสาหเฮมวตายะขานานันตะวันนิโนอิทิมันตูชุติมันตูวันนวันตูยสัจสิโนมุธมานาภิกกรมุภิกขุนังสมิตติงวานาง สาธาคิราติสหัสายะคานานตะวันนิโนอิทิมันตสชุติมันตวันนวันต e ุยสัสิโนมรมานาภิกกรมุภิค ah ุนังสมิติงวะนางอิเจเตโสราสัสหัสายะคานานตะวันนิโนอิทิมันโตสุติมันตวันนวันตุยะสัสิโนมรมานาภิกกรมุภิคุนังสมิติงวะนางเวสามิตาปัญจสาายะคานานตะวันนิโนอิทิมันโตสชุติมันตวันนวันตุยะสัสิโนมรมานาภิกกรมุภิคุณังสมิติงวะนางกุภิโรราชคหิโกเวปุลสานิเวสนัง สังยกขานางังปัยิุรุปาสติกุมพิโรราชาคัิโกโสปะคาสมิติงวะนางังปุริมัที่สังทัตตารโถัาสาปุริ มัจจทติสังราชาทัตระทุปภาษาสติการทพานังอาทิปติมหาราชายุสัสิโสปุตตาปิตาสภาวอินทนามามาหะพลาอิทิมันตูชุติมันตูวันนวันตูเยสัสินโมุธมานาพิกามุพิกุนังสมิติงวนังทักกินันจัติสังราชาวิรุณโหตัภาษาสติกุมพันธานังอาทิปติมหาราชายุสัสิโสปุตตาปิตาสภาวะอินทนามามาหะพลา อิทิมันโตชุดิมันโตวันนวันโตยสศสิโนมวธรรมานาพิกามุพิกุนังสมิติงว่านางปัจจิมัจัติสังราชาวิรูปภูปัสสตินาคานังอธิปติมหาปราชยศสิโสปุตตปิตัสัะพระหโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุดิมันโตวันนวันโตยสศสิโนมวธรรมานาพิกามุพิกุนังสมิติงว่านางอุตตรันจัติสังราชาคูเวโรตัปสสติยาคานังอธิปติมหาราชเยศสิโสปุตตปิตัสัะพระหโวอินทนามามหาภลา อิทิมันตูชุติมันตูวันนวันตูยสัสิโนมุธมานาพิกัมพิกุนังสมิติงวานางปุริมัที่สังทัตระรโทท่าขีเนนวิรุณหโกปชิเมนวิรูปโกกูเวโรตระังที่สังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจัตุโรที่สาธาลมานาทางสุวรเนกปิวัฒเวเตสังมายาวิโนทาสาอากูวจานิคาสถามายากุเดนทูเวเดนทูวิปูจาวิปุโตสหะจันทโนการมเสโโจากินุมันทูนิมันทูจับปนาโทอุปมัน จาเทวสุตโตจะมาตาลิจิตัสเโนจักคันทพโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโกเจวติมพระจูสุริยวัศสาเอเตจันเยจราชาโนคันทภพาสราชุพีโมทมานาภิกามุพิคุณังสมิติงวะนางอัาคูณภาษานาคาเวสาลาสตัจชกากัมภรัสตระอาคูปายาคายาติพิยามุนาทตารัถาจากอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปคัสสมิติงวะนางเยนอาคาราเชสหสสารันติพิทาติ เวหายสาเตมมนัมวัชปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตานาคราชานมาสีสุปันนตเขมามกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวะหะยันตานาคาสุปันาสารมกังสุพุธังชิตาวชิระหัตเนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวัสวัเสติพิมันตุยัสสินุการัญชามหาพิสมอสุราธานเวขสาาเวปจิติสุจิติจัปหาระ ปาราโทนมุจีสหสตันจัพริปุตตานังสเพเวโรจนามกาสันในหิตวาฒเริงเสนางรัมพช่ามบุปาขมุงสมโยธานิทันทันเตพิกูนางสมิติงวะนางอาปูจัเทวาปทวีจเตโชวายโยตถาขมุงวารุณาวารุณาเทวาโสมจเยัสสะสหเมตตากรุณากกยิกาอากูเทวายัสสินทเสเตทศากายาสัเพนานัตตวันนิโนอิทิมันตูชุติมันตันวันตูยัสสินโมธมานามพิกัม มิติงวานางเวนทูจัตเทวาสาหาริจัตอาสมาจัตุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยะสุปนิสาเทวาสุริยามาคูปุรกิตาณขันตานิปุรกิต,ากต,าาตาวาอาคูมันถาวราหากาวาสุนังวาสโมเศโตสโกุปะคับปุรินทโฮทัทเศเททสตทัศากายาสพเพนานัตวันนิโนอิทิมันตูชุติมันตัวนวันตเยสัสสินูมุมานาพิกามุพิกุนังสมิติงวานาง สพัพภูเทวาชะละมกิสิขารือว่าอริตกการจาโรชาจาอุมาบุคานิพาสีโนวรุณาสาธร,รมาจะอจุตตาจะเนชากาสูเรยยะรุจิราอาคูอาคูวาสาวเนสีโนทัศเสเตทัศตา,ากายาสาเพนาน,นันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันต,ว,นตว,วันวันตเยสัสสินุทมธมานาภิกขมุขิกุนัง สมานามหาสมานามนุสามานุสุตตมากิทาปทูศิกาอากูอากูมโนปทูศิกาธาคูหารโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวาเยสัสิโนทัศเตทัศากยาสัพเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตเยสัสิโนเมธมานาพิกัมพิกุนังสนิติงวนางสุกากรุมหาอรุณาอากูเวคนัสสาสหโอทาตะไคหาปาโมขาอากูเทวาวิจักขนาสทามันตาหาระ จามีสกาเจยสัสสินูทานยังอาคาปะชุนโนโยทิสาพิวัสติทัสเสเตทัศกายาสเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุดิมันโตวันนวันโตเยสัสสินูมุธมานาคิกามูพิ่กุนังสมิติงว่านางเคมิยะ ยามากตทกาจจยัสสินสัมพิตการามเสธาโชตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูอัฐาคูประนิมิตาทเสเตทัสทากายาสเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันตวันนวันตเยสสินมุทมานาพิฆมุ สัทเทเทเทวนิการยาสเพนานันตะวันนิโนนามันวัยเยนาอาคัชฉุงเยจันเยสติศาสหะปวุทธชาติมัคขีลังโอคตินนัมนาสวังทัชเขโมคัตตารังนาคังจันทางวะอสิตาติตังสุพรมาปรมาโตจักปุตตาอิธิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจักโสปคัสมิติงวะนังสหสัพรมโลกานังมหาพรมาพิจินนติกปวัปโนชุติมันโตพิสมากาโยเยสัสสิโส ถ้าเศรษฐาอิสราอาคูปเจกวัสวัตติโนเตสันจามัชโตอาคาหาริโตบริวาริโตเตสสะเพะพิกันเตสินเทเทเวสพรามะเกมาราสเสนาพิกามิปัญสักกันหาสามัธที่ยังเอถักคันหัสัพันธะราเคณพันธมัตถุโอสมันตาบริวารธรมาวูมุจิถักโกจินังอิติตาธรรมหาเสโนกันหาเสนังอภปสาย ปาน,นินาตรมาหัจจสรังกัตวานาเพระระวังยะถาปวุสปูมีคคทนาเยนโตสวิชุโ,รโประทาโสปจุทาวติสังคุโตอศยังวเสตันะสศพังพิญญายาวะววะิขิตวานนจักคุมาแตตโตอามันแตยิสัทธาสาวเกศาสเนรเตมารสีนาภิกันตาเตวิชานาะ เตจ่าอาตปะมักระุงสุตตะวพุทธศัสสานังวีตตราเคหิปการมุงเนสังโรมปีอิชยุงสเพวิจิตตสังคามาพยาตีตายยสัตสีโนโมทันตีสาภูเตหิสาวกาเตชเนสุตตาตีบทสวดมังครสุตังอเสวนาจารานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจปูชนียังเอตมังครมุตตะมังปฏิรูปเทสวาโสจะบุเพจักกระตปุญยตาอัตธรรมาปนิธิจัตเอตมังครมุตตมังพาหุสัจจันจติปัญจาวินโยจัสุสี สุภาษิตาจยาวาจาเอตัมมังคารุตตมังมาตาปิตุปัฏฐานังปุตตารสัตสังฆโหอนาคูลาจักกรมันตาเอตัมมังคารุตตังมังทานันจะธรรมจริยาจ่ายาตการันจะสังฆโหอนาวชานิกรรมานิเอตัมมังคารุตตมังอารติวิรติปาปามัชปานาจสัญญโมอปปมาโทจะธรรมเมสุเอตัมมังคารุตตมังคารโวจานิวาโตจะสันตุทีจักตันยุตาการเลนะธรรมสวนัง เอตัมมังคารมุตตังขันตีจัสโุวะจัสรตาสมนานันจัทัสนางการเลนะธรรมสากาาัจฉาเอตัมมังคารมุตตังตับโกจัพระมะจริยันจัอริยสจานะทัสนงังนิพพานาสัจฉิกิริยาจาัเอตัมมังคารมุตตังพุธะสาโลกธรรมเมหิจิตตังยัสนะกัม อสุกัรววรชังเขมังเอตัมังคารมุตตะมังเอตานิสานิกตะวานะสัพพะทัมปราชิตาสัพพะโสถิงฆะชันติตันเตสังมังคารมุตตะมันติบทสวดรัตนปริยังกินจิวิตังอิทวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนังปณิตังนันโนสมังอธิตาทาคะเตนะอิธรรมปีพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขยังวิราคังอมตังปณีตังเยทัชคาสักยามุนีสมาหิโตนาเตนะธรรมเมนะสมาธิกิจิธรรมปีธรรมเมรัตนาปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตูยํพุทธาเศรษฐปริวันณยีสุจิงสมาธิมานันตริกันยมาหุงสมาธินาเตนะสมโมวิชติธรรมปีธรรมเมรัตนาปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตูเยบุคลาอาถาสตังปัสสาจตตาริเอตานิยุคานิโหติ เตทักขิเนยยาสุขัตัดสะสาวกาเอเตสุทินานิมหัพรานีทมปิสังเครตังปณีตังเอเตนัสเจนะสุวัติโหตุเยสุปายุตามนัสาทันเหนานิกามิโนโคตมะสาสนามขีเตปฏิปตามตังวิไคหะรัตถามุธานิพุติงพุชมาไนทมปิสังเครตังปณีตังเอเตนัสเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรตติจิตายติเกผวา เศขีนาพีชาวิรุณมิชันธานิพันติทีรายธายมปฏีโปอิธรรมปีสังเครัตังปณีตังเอเตนะสัเจนะสุวัตถิโหตุบทสวดธรรมบทสหัสวักอัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปชาอัตตาทันตัสสะโอสัสสานิจังสัญญาจตายริโนเนวะเทโวนคันทัพโพนารสัพรมุนาชีตังอปาชิตังกยิราตารูปัสันตุโน บทสวดเกตปุปตสุภาสิตามิทางเตนะพะคะวตาชานาตามปัสตตาอรหัาสัมาสุพเทนะเอถาตุงเหมาอนุสาวนณมาปาระมะัปรายะมาอิติกริยายะมาปฏิกสัมปทาเนนะมาตากาเหตุมานายะขะเหนะมาอาการะปริวิตะเกนะมาพิธินิชานคันติยามาพัพพระรูปตายะมาสามะโนโนคุยะถาตุงเม เฮอัตตนาวชาเนยยาถะอิเมธรรมาอกุสราอิเมธรรมาสาวัชชาอิเมธรรมาวินยูคาระหิตาอิเมธรรมาสมันตาสมาธินาอหิตายะทุขายะสังวัตันติอัฏตุเมเหปชาเนยยาถากยะถาตุมเหอัตตนาวชาเนยยาถะอิเมธรรมากุสราอิเมธรรมาอนวัชชาอิเมธรรมาวินยูมาส เมธมาสมันตาสมาธินาอิตายะสุขายะสังวัตตันติอัาตตุเมเฮอุปะสัมปัชชะวิหะเรยาธาติบทสวดอุปะเนยสูตรอุปะนียติชีวิตตมัปมายุงชรูปะนีตตสานสันติตานาอตังพะยังมรเนปิขมาโนคุญญานิกะยุราธาสุขาวะหานี้ ปณียติชีวิตตมปรมายังชรูปนีตสานสันติตานาเอตังพยังมรณเ,เปกขมาโนโลกามิสังประชัยสันติเปโขโยทากการเยนะสังยมวาจายาอุทเจต,ตาสาตังตัสสะเปตตัสสสุขายาหติยังชีวามานโนปะโรติปุญญยังธรมโมหเวรคติธรรมจาริงธรมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธรมเมสุจิเนณนะ ติงฆาชันติธรรมจารีสัเพสังคารานิจาติปัญญาย ım, giving, <S <S <Liberty Overwatch> Eat, fit, ัปสติอัถานิพินทิทุกเขะสมะโควิสุทธิยาสัเพสังคาราทุกขาติยะถาปัญญายัปสติอัถานิพินทิทุกเขสสมะโควิสุทธิยาสัเพธรรมานาตาติยะถาปัญญายัปสติอัทานิพินทิทุกเขสสมะโควิสุทธิยาบทสวดอปันนักชาดกอปันนักฐานะเมเกทุติยังอาหุตะกิกา เอตััญยาญเมธาวีตังคันเหยยะปันนกังพระหุงเวสรนังยันติปภาตาณีวนานิจจอารามรุกขเจตยานีมนุษาพยตันชิตาเนตังโขสรนังเขมังเนตังสมมุตตะมังเนตังสัมมาคัมมะสภพทุกขาปมุจจติโยจากพุทธันจะธรรมันจะสังคันจะสรนังฆโตจตาริอริยสัจานิสมะปัญญายัปสติทุกขังทุขัสมุปาทังทุกขัสัจจะอติกมัง อริยันจะอัฏังคิกังทุกขูปะสมคคามินางเอตังโศสรนังเขมังเอตังสารมุตตะมังเอตังสมาคัมมะสภาทุกขาปมุจจติ กฎสวดพันเทกะรัตตคาถาอดีตังนานาวาขะเมยานัปติงกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ร่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะธาตีตัมปะหินันตังอปัตตัญจอนาคตังสิ่งใดร่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลับไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปันนันจะยโยธรรมังตัทธัตถาวิปัสติอสังหีรังอสังุปังตังวิถามนุพะรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนเงันไม่คอนแค่ในทมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญทมนั้นหนึ่งเหนือให้ปลูกโรงเถดออาเชวะกิจมาตปังโกชัญญามรณงสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งนัหนโนสังครันเตนะมหาเสเนนมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพลียนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแกเราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรันตมตันทิตังตังเวพันเตกันโตติสันโตอาจิกเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียดครานทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนีแลบทสวดพินถะปัจเจเวคนณปปาถะชราธรรมมำหิชรังอนติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดานจะล่วงพลความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมมำหิพยาธิงอนติตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วงพลความเจ็บไข้ไปไม่ได้มราณะธรรมม์หิมราณาังนานติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วงพลความตายไปไม่ได้สัพเพหิมีเอปเยหิมนาเปหินานาภาววินาภาโวเราจาดละเวนเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพระพราศักจา์ของรักของจเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมสักกร์ดำหิกรรม อยู่นี้กรรมพันธุกรรมปฏิสารณนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกริษามีกาลยานังวาภาปกังวาตัสทายาทาภวิสามิเราทํากรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสุดในเอวังอัมเหหิอภินหังปัจเเวขิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณา วันทุกวันเทินบทสวดเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปตานนิทุกขพยปตานจนิพยาโสกปตานจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจัมเหหิสัมพะทังปุญญสัมพะทังสัพเทวานุโมทันตุสัพสัมปติสิกยาทานังพระทันตุสัธายาสิรังรักขันตุสัพพาภาวนาพิรตาโหตุ ชันตุเทวตาคตาสเพพุทาพระปัตปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจเตศินรักขังพนามิสัพพโสบทสวดเทวตาปฏิทานาคาถาหันทามยังปฏิทานาคาถาโยพนามเสยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปะเรโพธิะเรตหิงตหิงตาธรรมทานีนพระวันตุปูชิตาสถิงกรุณเตถาวิหารมัททะเลเทราจมชานวการจพิกขโวสารามิกาทานปฏิปาสกา ขามาจากเทสาเข้าม,มาจากอิสราสัมปานาภูตาสุขิดาวันตุเตชาราพุชาเยปิจันทสัมภาวสังเสรตชาตาอัฐโมปปาติกานินยานิกลงธรรมวรางปฏิจเตสเปปิทุกขสกรนตุสังขยังกาตุจิรังสตังธรรมธรรมัทราชบุคคาสังโคโหตุสมังคฆวะอัตาอัถายะจหิตายะจ อัมเหรักตุสัตธรรมโมสปิธรรมจาริโนวุทิงสัปาปุเนยามะธรรมเปธรรมเมอริยประเวทิเตบวชสวดสัพพปฏิทานาคาถาหันธรรมยังปฏิทานาคาถาโยพระนามเสบุญยสิธานิกัตตะญานัญญานิกตานิเมเตสันจามาภาคินโนโหนตุสัตตานันตาปะมานกาเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิการทโยทิฏฐาเมจับยะทิ อันเยมัชันตเวริโนสัตตาทิทันติโลกัสมิงเตภุม,มาจตุโยนิกาปัจเจกะจตโวการาสังสรารต์าผวะพระเวยาตังเยปฏิทานมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนับปชานันติเทวาเตสังนิเวทายุงมายาทินานัปปุญญานังอนุโมทนาหตุนาสัเพสาตาสัทาโหตุอเวราสุขชีวิโนเขมาปภัทนะจักปปโปนตุ เสาสาศีชะตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นแลสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง แลมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสีมีขันห้าแลขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เราได้ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเกิดก็สัตว์เราใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันกเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิดด้วยอนุภาพแห่งสัจจะที่ฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงฆ์แ,พพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการศักยายบทสวดมนต์พระสูตรและพระปริศและคระาคาถาเหล่านี้ ความสุขสวัสดีทงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากภุมภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก เจ้าและวัดถุงมงคลพระกริ่งไครีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระยานสังวรวัดบวรน,นิเวศวิหารตลอดจนวัดถุงมงคลทั้งหลายที่3สิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ทผ่านมาและที่จะจะสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระบร,ริษและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเถิด